สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ครึ้มมากเลยนะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้ลมแรงมาก แล้วก็แดดออกนะคะ วันนี้ครึ้ม แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ เหมือนครึ้ม <laughs> มืดๆเนาะวันนี้นะคะหนูก็จะมาอัปเดตนะคะ คือเกี่ยวกับเรื่องพีระมิดนะคะ ก็มันน่าสนใจมากเลยนะคะ มีอัปเดตคือคนที่เขาเรียกว่าถอดจิตไปนะคะ คือหลายคนนะคะ ที่อนุ้ยดูเนี่ยอนุ้ยเหมือนกับว่ามีการเชื่อมกับ คือกับข้อมูล ที่อนุ้ยคล้ายๆว่าอะไรที่มัน resonate ก็คือแบบว่าฟังแล้วมันเหมือนกับเชื่อมต่อกับข้อมูลที่เราได้มาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นความจริงเกี่ยวกับพีระมิด หลายคนก็มีข้อมูลนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้แล้วเนาะอนุ้ยก็จะคล้ายๆว่าสรุปนะคะ สรุปนะคะว่าเราเนี่ย เราไม่ต้องเรียนอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้องเชื่อมกับความจำเดิมๆเนาะเรามีข้อมูลทุกอย่างแล้วอยู่ใน DNA ซึ่งอนุ้ยก็เคยโพสต์อยู่ใน Facebook หรือว่าในกลุ่มไลน์นะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ใน DNA ของเรานะคะ ข้อมูลทุกอย่างเลยคือแบบว่า <coughs> มีกลุ่มคือเขาเรียกว่า God นะคะ God ก็คือพระเจ้าเนาะคือพระเจ้าเนี่ยก็มีหลายหลายแบบ อย่างเราเนี่ยก็เป็นพระเจ้าเหมือนกันเป็น creator นะคะ creator ก็คือผู้สร้างเนาะผู้สร้างทุกอย่างว่าเขาจะสร้างอะไร เขาก็สร้างได้ เราจะสร้างอะไรเราก็สร้างได้ แต่ว่าเราอะมาอยู่บนโลกนี้ เราโดนตั้งโปรแกรมแบบคือตั้งใจนะคะ ที่จะมาอยู่แบบจำสิ่งนี้ไม่ได้ ว้าว กวางกวางอาจจะมืดนะคะ กวาง คือตั้งแต่ต้นเลยนะคะกลุ่มพระเจ้าเนี่ย มีความสามารถที่จะสร้างอะไรก็ได้ เขาก็เลยแบบพยายามที่จะสร้างตัวเองคือแบบตัดความเชื่อมต่อกับพระเจ้าพระผู้สร้างที่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยก็คือพระผู้สร้างcreator นะคะ จริงๆแล้วอันนุ้ยพูดผิดนะคะ อันนี้เราก็คือผู้ร่วมสร้างเนาะ creator prime creator นะคะ ถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือ prime creator นะคะที่เขาพยายามจะตัดพวกเราออก เพราะว่าในจักรวาลเนี่ย ไม่มีการบังคับ ไม่มีการควบคุม ทุกอย่างทำโดยเขาเรียก free will ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยถูกต้องเพียงแต่ มีกฎเกณฑ์ใน จักรวาลเนี่ย ถ้าไม่ตามกฎเกณฑ์จักรวาล มันก็จะคือเข้ามาอยู่ใน เขาเรียกว่าไอ้ center อะ center ก็คือสายกลางเหมือนเดิมอะ คือถ้ามันเอียงซ้ายมากไป เอียงขวามากไป มันก็จะโดยอัตโนมัติมันก็จะกลับมาอยู่บนสายกลางเช่นเดิม อย่างการที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือแบบว่ามันเอียงไปในทางไม่ดีเยอะมาก ก็คือทางฝ่าย การ์ด เรียกว่ากลุ่มอนูนากีนะคะ ก็ ต้องการที่จะควบคุมทุกอย่างให้พวกเราเนี่ย ตัดขาดจาก Prime Creator นะคะ แล้วเขาก็เลย เหมือนกับว่าเป็นทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ DNA experiment ก็คือการ ตัดต่อพันธุกรรมอะ ให้เราเหลือ DNA แค่2เส้น ที่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 12 เส้น ก็คือการที่เราสัมผัสได้2เส้นเนี่ย แค่สัมผัสในโลกแค่ 5% นะคะ บนโลกนี้ทุกอย่างเราสัมผัสได้แค่ 5% ก็คืออีก10เส้นเนี่ย ก็คือเราสัมผัสในโลก โลกเราที่มองไม่ เราถูกตัดออกในโลกที่มองไม่เห็น เราก็เลยได้สัมผัสเฉพาะใน สัมผัสทั้ง5 คือความจริงแล้วเราควรจะ จดจำได้ แต่ว่า เราถูกตัดต่อพันธุกรรม ซึ่งอันนี้นะคะมันก็ เชื่อมกับ พีระมิด เดี๋ยวอนุจะ ไปเชื่อมกับพีระมิดนะคะ ไตเติ้ลก่อน คือจริงๆแล้วอนูนากีเนี่ย กลุ่มอนูนากีนะคะ ก็ มีกลุ่มที่ดีบะ กลุ่มที่ดีด้วย แล้วก็กลุ่มที่ไม่ดีด้วย ก็เหมือนมนุษย์ ทุกคนเนี่ยแหละคะ ก็คือมีคนที่ ดีแล้วก็ไม่ดี ทางกลุ่มที่ดีเนี่ย เขาก็ พยายามที่จะให้เราเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ คือจดจำได้อะ ทางอนูนากีที่ไม่ดีเนี่ย ก็ พยายามทำทุกอย่างที่ไม่ให้เราจดจำได้ จดจำความ การที่เราระลึกชาติได้เนี่ยนะคะ เขาก็คิดว่าไม่ได้แน่นอน คือพวกเราเนี่ยจะจดจำไม่ได้แน่นอน ทุกอย่างจะตกเป็นการควบคุมของเขา แต่ฝ่ายดีนะคะ ฝ่ายดีก็รวมกลุ่มวางแผน เพื่อที่จะให้เรากลับมาระลึกชาติได้ ซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นนะคะ การที่เรานอนหลับเนี่ย เราก็ไปยังติดต่อกับ Prime Creator อยู่ตลอดนะคะ ทุกคืน เพียงแต่เราจำไม่ได้แค่นั้นเอง พอมาอยู่ในร่างปุ๊บ เราก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามี DNA แค่ 12 เส้น DNA อยู่ในตัวเรานะคะ ความทรงจำอยู่ในตัวเรา มันกำลังจะ activate ก็คือกำลังถูกกระตุ้นน่ะ ซึ่งการที่จะกับระลึกชาติได้ มันมีพลังงานรอบๆตัวเรานะคะ พอเราระลึกชาติได้เนี่ย ซึ่งมันอาจจะเป็นการที่แบบค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ ก็คือแบบเหมือนไอ้นุ้ยเนี่ยไม่รู้แหละไอ้นุ้ยก็ตื่นเต้นนะคะ พอรู้ว่าเรามีความสามารถ มีพลัง มี power อะไอ้นุ้ยก็อยากได้พลังนั้นกลับคืนมาใช่ไหมคะไอ้นุ้ยก็แบบพยายาม แต่เราจะไปเร็วเกินนี้ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย มันหนาแน่นมาก มันเต็มไปด้วยเขาเรียกอะไรนะเต็มไปด้วยโปรแกรมลบๆนะคะ ก็คือแบบ emotional emotion นะคะ ก็คือ mental ก็คือ mental ก็คือจิต emotion ก็คืออารมณ์นะคะ จิตกับอารมณ์เนี่ย มันเต็มไปด้วยอารมณ์ลบ ทีนี้คือมันฝังอยู่ในร่างกายของเรานะคะ DNA ทีนี้อนุ้ยก็เลยคือแบบมันจะต้องถูกล้างออกอะ่ะ ก็คือเราจะต้องฟังความคิดของเรา คือมันซับซ้อนนะคะ แล้วไอ้การที่เราล้างนี่แหละ ที่จะทำให้เราล้างอารมณ์ แล้วก็ล้างความคิดต่างๆ นี่แหละ มันกำลังเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไปเร็วไม่ได้ แล้วก็พอเราล้างตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามีแต่ความรัก เสร็จแล้วไอ้มันก็เกี่ยวข้องกับตรงพีระมิดนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ก็คือแบบว่าเขาสร้างไว้เพื่อเป็นจุดที่ให้ ทุกคนรู้ก็คือทุกคนในสมัยก่อนนะคะ พีระมิดที่เมืองอะไรนะคะ ที่อันนี้ก็จำไม่ได้นะคะ กีซ่า เมืองกีซ่าหรืออะไรนี่แหละ ไม่ใช่ว่ามีที่เดียวนะคะ เขามีอยู่ทั่วโลก ก็คือ ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ที่มีพลังงานสูง เขาเรียกว่า ley line ก็คือแบบ พลังงานมันผ่านกัน มันมาตัดกัน แล้วจะทำให้ เปิด ประตูมิติได้ เปิด portal ได้นะคะ แล้วพีระมิดเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า amplify ก็คือแบบ กระตุ้นให้มันแบบ ใหญ่ขึ้น กระตุ้นให้มีพลังมากขึ้น เขาก็เลยสร้างพีระมิดนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย โดยเฉพาะพีระมิดอันนี้นะคะ เป็นจุดสำคัญก็คือเขา มี จุดที่สร้าง เหมือนกับว่าเป็นพลังงานก็คือเขาสร้าง เขาเรียกว่าเสานะคะ เสามันเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าคอลัมน์ ซึ่งในคอลัมน์นี้ในเสาเนี่ยอาจจะมีน้ำมีอะไรเพื่อปั่นพลังงานนะคะ ซึ่งลึกไปถึง มากกว่า 2 กิโลเขาบอกว่าลึก มากกว่า 2 กิโลด้วยซ้ำนะคะ แต่ในเอ็กซเรย์ที่เขาใช้อ่ะ เขาเห็นแค่ 2 กิโล แต่ผู้หญิงคนนี้ที่นุ้ยติดตามเนี่ยเขาบอกว่ามันลึกกว่านั้นอีก แล้วก็ มี เขาเรียกว่าAkashic Record ก็คือ เหมือนกับห้องสมุดที่บันทึกความจำของพวกเราอะทุกคน แล้วก็มีประตู อาจจะเป็นลมนะคะ อนุจะยืนตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็มีประตูมิติด้วยนะคะ เขาเรียกว่า Stargate เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะ ไปมิติอื่น เราจะสามารถ ไม่ใช่ไปมิติอื่นนะคะ ไปดวงดาวอื่นนะคะ เราสามารถไปยืนอยู่ตรงหน้าประตู แล้วประตูนี้เขาก็จะ คือเครื่องมือนี้นะคะ เขาก็จะ คล้ายๆว่าเซ็นเซอร์ร่างกายของเรา เซ็นเซอร์ร่างกายว่าของเราเนี่ยว่ามีพลังงาน ออร่าอะไร คือ มีออร่าที่มีแต่ความรักมีแต่ความจริงอยู่ในตัวเราหรือเปล่า ถ้ามี คุณก็ผ่านไป ในดวงดาวอื่นได้ ก็คือออกคือ ท่องจักรวาลได้ว่างั้นเถอะ แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ คือแบบว่าอย่างเราอย่างพวกเราเนี่ยอยู่บนโลกนี้ยังไม่ได้ตื่น ยังไม่บรรลุ ก็ยังติดอยู่ที่นี่อ่ะ เพราะว่าเรายังมี พลังลบเยอะไง มีพลังงานที่เป็นลบเยอะ ก็คือแบบอารมณ์ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์โกรธ อารมณ์ที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอย่างที่นุ้ยบอกว่าอารมณ์แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ mental อ่ะ ก็คือจิตอ่ะ จิตที่คิดไป ทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ ทุกอย่างนะคะ นี่คือทุกอย่างที่เป็น เกี่ยวกับข้องกับร่างกายเรา ร่างกายเรา จะถูกเซ็นเซอร์ เพราะว่าร่างกายเราก็คือ คอมพิวเตอร์เช่นกันนะคะ คอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์นะคะ ร่างกายเราเนี่ย อัตโนมัติทุกอย่างเลย ซึ่งเราไม่รู้ ว่า ไม่รู้ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยอัตโนมัติไอ้นุ้ยก็เพิ่งจะมา เพราะว่าเพิ่งจะมองเห็นเนี่ยนะ เพราะว่าเราเนี่ยมองแต่ข้างนอก เราสนใจแต่คนอื่น เราไม่ได้สนใจร่างกายเราเลย ทีนี้ พอเรามาสนใจร่างกายเรานะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายเรา เราจะ Amazing มากขึ้น เราจะ คิดว่า ว้าว มันว้าวมากๆนะคะ ร่างกายเราเนี่ยอย่างที่อนุ้ยบอกว่าเขาจะเซ็นเซอร์นะคะ เขาจะเซ็นเซอร์ร่างกายเราก่อน ร่างกายเรา เขาจะรู้เลยว่าพลังงานรอบๆตัวเราเนี่ย มีความจริงเท่าไหร่ แล้วก็มีแต่ความรักหรือเปล่า เพราะว่าความรักก็คือความจริงนะคะ ถ้าเรามีแต่ความรักให้อภัยคนอื่นได้ แม้แต่คนที่ทำร้ายเรามากที่สุดเราก็ให้ได้ เหมือนกับที่พระเจ้า Prime Creator นะคะ ที่บอกว่าแม้แต่อนูนากีที่ว่าจะ take over พระเจ้าก็ ปล่อยให้เขาทำ เพราะว่ามีบางคนถามว่าทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้เขาปฏิบัติแบบนั้น ทุกอย่างถูกต้องหมดนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก เขาเรียน ด้วยประสบการณ์ แล้วเราก็มาอาสานะคะ เราก็มาอาสา เราเป็นอาสาสมัครมาเพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่า เอ้ย ลองไม่จดจำ ความจริง ลองมาอยู่ใน พื้นที่แบบนี้ที่เราจะเป็นยังไง ทีนี้ความจริงแล้วตอนแรก เขาบอกว่าเขาก็ คือหลายคนก็ไม่รู้นะคะ ว่าเราจะต้องมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่า เราจะต้องรอการตื่น เราจะต้องรอการตื่นไง คือให้พลังงานเยอะมากขึ้น แล้วก็ตื่น ซึ่งกำลังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าแอนนุ้ยก็แบบพูดเร็วๆนะคะ ว่า ในพีระมิดเนี่ยมันอลังการมาก ในข้างล่างพีระมิดนะคะ แล้วก็พีระมิดมีเยอะมาก ในเมืองเก่าๆ อย่างเช่น ไม่ใช่เมืองเฉพาะเมืองเก่าๆนะคะ อย่างเช่นเมืองที่ว่า ไม่ได้เจริญแล้วอะ อย่างพีระมิดที่ อนุก็ลืมประเทศนะคะ อนุแบบตอนนี้แบบ ความจำมันเหมือนกับว่าบล็อกนะคะ พีระมิดกีซ่าเนี่ย แล้วก็มีพีระมิด ใน ฟิลิปปินส์คืออาจจะมีเล็กๆอะไรเงี้ยนะ ที่มาเลเซียที่พม่าอะไรเงี้ยอยู่ใต้ดิน ถึงเปรูประเทศที่ว่าไม่ดังอะนะคะ เพราะว่าเขาพยายามไม่ให้คนรู้ไง คือเขาพยายาม ปิดบังไม่ให้คนรู้ ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ คนจะรู้นะคะ เพราะว่าเราก็จะตื่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ คืออย่างช้าๆ อันนี้อนุ้ยก็อยากจะ บอกทุกคนนะคะว่าร่างกายเราสำคัญมาก ตรงนี้แหละค่ะที่เขาทำพยายามจะให้เรา ฉีดแว็ก พยายามที่จะสร้างความกลัวให้เรา กลัวเพื่อที่จะให้พลังงานเราต่ำนะคะ เพราะถ้าเรามีความกลัวเนี่ย ร่างกายเราจะรู้สึก อีกแบบหนึ่งอนุ้ยพูดเลยว่ามัน make sense นะคะ มันใช่เลยอะ่ะ เพราะว่า เราจะรู้สึกในร่างกายก่อนที่จะคิดด้วยซ้ำเวลา แต่เราไม่เคยได้ฟังไงคะเวลาที่เราถ้าคนที่เขา สัมผัสได้อะร่างกายจะสัมผัสได้ก่อน ถึงจะเข้าไปในสมองถึงจะ รู้สึกก็คือแบบว่าถึงจะคิดได้นะคะ คือแบบว่าเวลาสังเกตดูอย่างแรกเลย ที่ตอนที่อนุ้ยเลี้ยงลูกนะคะ เขาก็นอนคนละห้องนะคะ เวลาที่ ลูกตื่นแล้ว แต่เรายังไม่ตื่นนะเขาลูกชายอนุ้ยนะคะเขาจะมายืนข้างๆเตียงโดยที่ไม่ปลุกนะคะ มายืนดู เราก็ ลืมตาอ้าวลูก ก็คือแบบว่าร่างกายเราจะสัมผัสได้เลยอะพลังงาน นี่ก็คือแบบ มัน make sense นะคะ ก็คือแบบ เขาพยายามจะไม่ให้เรามีร่างกายที่สมบูรณ์เพื่อที่จะตื่นนะคะอนุ้ยถึงบอกว่าเราจะต้องดูแลร่างกายเราก็คือการที่เรากินอาหารที่ถูกหลัก แล้วก็ทำสมาธิ กินอาหาร ตอนนี้นุ้ยก็จะเริ่มกินอาหารวันละมื้อนะคะ ครั้งที่ คือแบบคลิปที่แล้วนุ้ยก็บอกว่า วันละมื้อ มื้อละวันอะไรอย่างเงี้ยนุ้ยพูดผิดนะคะ สับสน วันละมื้อนะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่จำเป็นจะต้องกินมากขนาดนั้น แต่ถ้าตอนนี้แอนนุ้ยกินวันละ2มื้อนะคะ จากวันละ3มื้อ เพราะว่าเรากินมากเท่าไหร่พลังงานในร่างกายเราเนี่ยก็ใช้ในการย่อยนะคะ โดยที่ไม่ได้ไปเลี้ยงสมอง ไม่ได้ไปเลี้ยงส่วนอื่นของร่างกายเลย ผิวหนังอะไรเงี้ยเราถึงแก่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ การที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็เช่นกันนะคะ จะทำให้เราเหนื่อยหรือว่าเราเสพสื่อมากเกินไปก็เช่นกันนะคะทำให้เราแก่เร็ว กินอาหารมากเกินไปก็ทำให้เราแก่เร็ว คือทุกอย่างที่เขาตั้งโปรแกรมเราอ่ะมันไม่ใช่ การแก่ก็การเป็นเรื่องโกหกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะ เราจะต้องเลิกคิดเลยว่าไอ้ความแก่เราอยู่นานแล้วทำให้เราแก่มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่คือน่าจะเป็นหลายแสนปีอ่ะพระเจ้าคือ God นะคะ God เขาก็อยู่เป็นหลายพันปีนะคะ พอหลังๆมาเขาตั้งโปรแกรมให้เราว่าเราต้องแก่ เราต้องอายุอยู่แค่100 ปีก็จบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ติดเตียงอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราเลิกคิดแบบนั้นนะคะ เพราะมันอยู่ในโปรแกรมเนี่ย ร่างกายเราสัมผัสได้ละ พอเราเห็นคนอื่นเราฟังคนอื่นมันจะ record ก็คือแบบบันทึกไว้เลย แล้วเราฟังประจำประจำเราก็จะบันทึกไว้เราก็เลยเชื่อแบบนั้น ความเชื่อนะคะ ความเชื่อความกลัวสร้างโปรแกรมให้เราที่ไม่ได้ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ตื่นรู้นะคะ ปิดกั้นการตื่นรู้ในเรื่องจิตวิญญาณนะคะ ในระบบจิตวิญญาณ นี่แหละค่ะแอนนุ้ยก็มารวบรวมทุกอย่างนะคะ คือแบบร่างกายของเราสำคัญมากเลยนะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยก็จะเดินกลับนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยยืนอยู่ตรงนี้ว่าลมมันแรงเนาะโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ